เพื่อนครับพามาชมอีกหนึ่งคันครับสวยๆเลขไมล์แค่ 42,000 กิโลใครสนใจรีบทักมานะ7กบ 4,900 โอ้โหทะเบียนสวยมากนะครับ ไปเราไปดูกันเลขไมล์แค่ 42,000 กว่ากิโลนะเพื่อน นี่เลย พาดูภายนอกก่อนนะครับ อย่างที่แจ้งครับตอนนี้คือผมทำวิดีโอเป็นชุดเป็นรายคันเลยสำหรับรถที่สวยๆนะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับในระหว่างการชมคลิปวิดีโออ่ะ มาดูอ้าวฝั่งนี้ไม่ได้เปิดโอเคมาดูยางก่อนนะครับ ยางปี22ครับคันนี้นี่ปี22ไปมาดูเลขไมล์เลย แดดหน่อยนะเพื่อนนะหมายถึงบอกตัวเอง <laughs> อ่ะ 43,209 กิโลเอ้ย294 กิโลครับเพื่อนครับ โอ้โหภายในแต่ละคันผมบอกเลยผ้าหลังคาเห็นไหม เงากริบ ดูส่วนของเอกสารประจำรถ ปี18นี่นะครับ 1.6 มันปีเดียวกันนะครับปี18ทั้งหมดเลยเพื่อน มาดูโครงสร้างครับ โครงสร้างด้านหน้ากับด้านหลัง ผมพาเพื่อนๆดูแบบ ให้ตัดสินใจได้เลยนะครับก็คือนี่เห็นไหมน็อต ฝากระโปรงหน้าไม่ขยับเลยเดิมๆเลยเพื่อนไหม โอ้สวย สวยมาก ทะเบียน 4009 นั่นเพื่อนนะแบบไปดู โครงสร้างด้านหลัง คันนี้สะอาดมากโอ้โหยางใหม่กริบเพื่อนไหม สวยงามมากเลยคันนี้ ไม่น้อย แถมรถสวยงาม ตรงสเปคใคร โทรมานะครับส่วน รายละเอียดก็ inbox มาหรือว่าอยากได้ ในส่วนของอีกรายละเอียดเพิ่มเติมไปถึงส่วนของ รูปเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งไว้ให้เพื่อนๆได้ ดูอีกทีนึงโอเคสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรมาครับหรือว่า inbox มาสำหรับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ